หมด58ครั้งครับชนะ43แล้วก็แพ้15ครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรุ่นน้องครับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับ นายพีรพล วงหนองแล้ง18ปีครับจากบ้านม่วงสกลนครดีกรีนี่แชมเปี้ยนชมรมมวยสยามภาคอีสานด้วยครับ หัวหน้าคณะก็ นายหัวมิตรนครครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎมีคุณประสงค์วงหนองแล้งเป็นผู้จัดการแล้วก็ได้อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สทนิกร นักชกในดวงใจครับอดีตยอดมวยเข่าอีกหนึ่งคนครับนักชกที่เข็มขัดแชมป์เยอะที่สุดของเมืองไทยก็คือเจ้าเพชรบุญชูครับเพชรบุญชู FA Group ลูกศิษย์ของเสี่ยเลียมแล้วครับ50ครั้งครับชนะ40แล้วก็แพ้10ครั้งครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับในรุ่นนี้นะครับยอดมวยก็อดีตแชมป์โลกด้วยนะสามารถพยัคฆ์อรุณแล้วก็วังจันน้อยสพลังชัยนะครับป่าลั่นน้อยเกียรติอนันต์ซุปเปอร์เล็กสอนอีสาน แล้วก็มีทั้งเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่อง แล้วก็อีกคนก็คือเสมอสิงห์เทียนฮิรันนี่เก่าๆอ่ะ มาลุ้นกันนะครับฝ่ายแดงก็คือฟ้าประทานน้ำเงิน ขุนสยาม นี่แหละครับ True4U นะครับมวยมันวันศุกร์ เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชในเรื่องคู่มวยนะครับไม่ต้องห่วงชอบคู่มวยแบบไหนอย่างไรอ่ะ แจ้งมาเลยในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนแล้วก็นึกถึงโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ6626555จากเคมอเตอร์ แล้วก็ ดร.ช้างนะครับอภิชาระยับศรีนี่จากศรีสะเกษโดยคูขันแล้วก็อุทัยทัพอาสาชูชีพสมพรด้วยนะครับลุ้นรายการนี้ตลอดเลยทีเดียวขาดไม่ได้นะครับก็ True4U มวยมันวันศุกร์มวยมันมวยสนุกอย่างนี้ แล้วก็พลิกนะพลิกอุตลุดอ่ะ วันนี้ฝ่ายแดงก็คือฟ้าประทานน้ำเงินขุนสยาม ซ้ายกับขวานะครับฟ้าประทานซ้ายน้ำเงินขุนสยามขวาอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ 026626555 จากเคมอเตอร์ครับ
ครับนี่ครับโอ้ย มา รุ่นพี่มา หาเรื่องเปิดเกมวงในเลยครับ ฟ้าประทาน เดี๋ยวต้องดูครับ มวยเข่ารุ่นน้องโอ้ยศอกไปทีหนึ่ง นี่ครับ อย่าลืมนะครับคู่นี้นี่1ปอนด์ครับ1ปอนด์ฝ่ายแดงรุ่นพี่ต่อให้1ปอนด์ครับ121กับ122มาขวากับซ้าย ศรีสะเกษกับสกลนครโอ้โห มวยเข่าครับโอ้โหแต่ว่าดูใช้กำปั้นได้ดีพอสมควรเลยครับ ดูโอ้ยจะเล่นการขอรุ่นพี่อีกแล้วครับ เจ้าขุนสยามอ่ะหมดยกก่อนครับหมดยกแรกพักกันครู่เดียวครับ ทัศพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้าคาทัศจัดให้ได้ไปต่อและท่านที่จะรีไฟแนนซ์รถยนต์ครับต้องที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้อนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 081-555-3555 ต้องขอขอบพระคุณคาทัสครับ
นี่เป็นคู่เอกนำรายการของเรานะครับ ใช้กรรมการสมาร์ทจันทคอยครับประธานเทคนิคนี่ขึ้นชี้ขาดด้านบนเลยนะครับ ดอนชัยทาธิให้คะแนนทวัชชัยนามพรหมให้คะแนนธนกรขันทองให้คะแนนครับแม่วันนี้มวยดุเหลือเกินครับคู่เอกเลยมาเร็วครับแล้วก็ได้ดู5คู่จบคู่นี้มาได้ดูอีก1คู่ด้วยครับเต็มอิ่มเลยครับมวยมันวันศุกร์ของเราครับ
ไฟแดงฟ้าประทานน้ำเงินขุนสยาม ซ้ายนะครับฟ้าประทานขุนสยามโยกไปโยกติดติดอ้าวติดหลังติดหลังอ้าวขุนสยามน้ำเงินนะ ไฟแดงฟ้าประทานนะครับอ้าวมาอุ้ย อย่านะอย่านะนี่ไหนแล้วพละกำลังลองดู ตีไปขุนสยาม น้ำเงินนะครับชกกันในพิกัดคู่นี้นะครับ122 ปอนด์122 ปอนด์อ่ะ ในรุ่นซูเปอร์แบนตัมหรือว่าจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับ ในรุ่นนี้ก็อดีตก็คือแชมป์โลกสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ไปเสียให้กับเจฟเฟเน็ตอ่ะ โอ้โหขวาไปสวยน้ำเงินขุนสยาม เอาขวาอีกดอกหนึ่งฟ้าประทานยังเงงงะไม่ทันไม่ได้นะครับแหม สมาจันทคอยนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกรรมการด้วยขึ้นห้ามเองเลย อ้าวซ้ายติดไปฟ้าประทานแดงน้ำเงินขุนสยามแหมเขี่ยล่างมันอันตรายนะครับเขี่ยล่างอันตราย
ว่านี่ครับเป็นโจทย์ให้แฟนๆคิดเลยครับ ไฟแดงเก๋ากระดูกประสบการณ์ครับแต่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกน้ำหนัก น้ำเงินครับแม่หนุ่มสดรูปร่างดีครับ แล้วก็ได้1 ปอนด์ด้วยแต่ว่ากระดูกประสบการณ์เป็นรองนี่แหละครับ นาย นี่ครับตีรุ่นพี่ได้ไหมตีรุ่นพี่ อาจารย์สมาร์ทแกะแยกออกมาก่อนครับ
คู่นี้วัดกันเลยนะครับรุ่นพี่สีแดงครับฟ้าประทานครับ ซ้ายหนักซ้ายแรงครับส่วนรุ่นน้องนี่โอ้โหแกยาวจริงๆครับแล้วเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวสูงอีกครับอายุ17เท่านั้นครับมาพร้อมกับส่วนสูง176เข้าไปแล้วครับ
อ้าวน้ำเงินขุนสยามฝ่ายแดงโอ้ยตีนขวาใช้ได้เลยขุนสยาม ต่อย 1-2 ก่อนให้เปิดการ์ดฟ้าประทานอย่าหลุดนะ นายพละกำลังลองกันดูก่อนปล้ำตีไม่ตียัง มายังเอ้าตีไม่หนักกรรมการสมาร์ทแกะแยกหมดยก2
ไททันบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัฒสกุลพร้อมด้วยสมุนไพรไทยตรามาดามเก่งแก้ลมวิงเวียนบำรุงปอดบำรุงหัวใจสนับสนุนสินค้าไทยขายปลีกขวดละ50บาทขายส่งขวดละ39บาทสนใจโทรไปที่064 656 8999ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับคู่เอกนำรายการของเราครับยกที่3ฟ้าประทานสิงห์อาชวินแดงนะครับเจอกับรุ่นน้อง ขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยครับสีเสื้อของในหัวมิตรนครสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎครับช้าไม่ได้เหมือนกันนะครับรุ่นน้องเพราะว่าฟ้าประทานนี่ตั้งป้อมที่จะบวกซ้ายเกี่ยวได้โดนแข้งขวาเอียงไปเหมือนกันครับตะหมิง
เอาติดตลอดสิงห์สยามนะเอาขุนสยามน้ำเงินไฟแดงฟ้าประทานนะครับขวางแล้วขวางแล้วขุนสยามขวางเลยฟันฟันเสียบเสียบไหมแหมยังเสียบไม่ถนัดสมาร์ทแกะแยก ไฟแดงฟ้าประทานน้ำเงินขุนสยามมาซ้ายนะครับฟ้าประทานขุนสยามน้ำเงินเอาเกียร์ละแหม กาดไม่ตกนะกาดเอาเตะขวามาขุนสยามเอาตัดมา ไล่ ปล้ำแหมขวางเลยนะครับขุนสยาม ขวางเลยตีได้ไม่ได้ในขวางก่อน ขวางอย่างนี้ไม่มีใครว่านะครับถ้าขับรถขวางนี่ไม่ได้เลยเอ้าอย่าขวางเขาเอ้าขยับอีก น้ำเงินขุนสยามมารูปร่างก็ดีเหลือเกินนะครับไฟแดงฟ้าประทานเอ้าขวาอีกไล่เตะไปทีนึง
เดี๋ยวต้องดูครับ โอ้ยศอกไปครับมาในดูแกคล้องไว้ขุนสยามมาแต่ว่าฟ้าประทานครับแก้เกมแก้เกมเสียบายขุนสยามฟ้าประทาน อาจารย์สมาร์ทดึงแกะแยกมาก่อนครับเดี๋ยวดูซ้ายซ้ายรุ่นพี่จากมาชายโครงมาเป้าใหญ่เป้ายาวด้วยนะคุณน็อต
ลำตัวยาวเลยครับเป้าก็ใหญ่เป็นพิเศษ วงในครับเสียบไปครับขุนสยามมีศอกขวางช่วงแขนช่วงขาแกโอ้ยแกยาวเกะกะเหลือเกินครับขวางมายังแก้ลูกขวางของรุ่นน้องอย่างขุนสยามไม่ได้เหมือนกันครับ
อ้าวลุ้นต่อ ไฟแดงนะครับฟ้าประทานน้ำเงินขุนสยาม ซ้ายฟ้าประทานเอ้าเกียร์เอาขวามาขุนสยามแม่ติงแกเบาเบาเบากระเตะเอาในแล้วฟ้าประทานล็อกไว้ขวางหน้าผู้ห้ามนะครับสมาร์ทจันทคล้อยเอาเสียบไปขุนสยาม มาเด้งไปเลยนะครับดูดีดูดีปลายยกที่3แล้วนี่แหละครับทูยูมวยมันวันศุกร์เสียโบ๊ทจัดให้แฟนได้ลุ้นตลอดอ้าวแม่โอ้ยขวางมาล็อกไว้ล็อก แม่เอาเสียบไปพระประธาน เอาฟันโอ ปักษาแหวกรังทีเดียว ง่วงเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับในยกที่3โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอภาพช้าดูหน่อย โอ้ ฝนตกไม่ตั้งเขาจริงๆเลยนะครับฟ้าประทานนะครับสิงห์อัชวินนะครับเป็นฝ่ายชนะ ในยกที่3นะครับน็อกเลยอ่ะ โอ้อะไรๆก็เกิดได้นะครับนี่แหละมาดูภาพช้าก่อนนะครับ นี่แทงไปตีฟันลูกนี้เรียบร้อยเลยอ่ะโอ้บิดตะกรูดเลยนี่แทงไปก่อนนะครับสุดแล้วฟันเลยปักษาแหวกรังทีเดียวนี่เสียบไปก่อนไม่โดนฟันลูกนี้เลยครับโดนโอ้โหโหนกแก้มเลยนี่ฟันตามอีกดอกหนึ่งเลยทีเดียวโอ้โหฟ้าประทานนะครับสวมบทพระเอกเลยวันนี้นะครับ ฟ้าประทานสิงห์อัชวินนะครับ เป็นฝ่ายชนะ